สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลฝนนะครับวันนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่อง ก็วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนะครับเป็นวันหยุดชดเชยวันหยุดราชการ เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า 6 นาฬิกานะครับโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนจะเป็น โซนทางด้านนี้นะครับ ราชบุรีนะครับ ราชบุรีโพธารามนะครับนครปฐม สมุทรสาครนะครับกรุงเทพเพชรบุรี ชะอำนะครับหัวหินนะครับ ถ้าดูในส่วนของตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ชุมพรหลังสวนนะครับบางสะพาน มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ มาทางด้านพอมาดูในช่วงนะครับ มาดูพอช่วงสายๆนะครับประมาณ 8 นาฬิกา โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนยังคงเป็นโซนทางด้านภาคใต้ตอนบนนะครับบางสะพานทับสแกประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ หัวหินเพชรบุรี กาญจนบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ นี่คือโมเดลช่วงประมาณ 8 นาฬิกานะครับช่วงเช้าฝนยังไม่เยอะนะครับ ก็จะเริ่มเข้ามาเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำ พอช่วง 10 นาฬิกานะครับก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคใต้ตอนบนนะครับ เพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานชุมพรนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง 12 นาฬิกา ช่วง 12 นาฬิกานะครับช่วงเที่ยง ทางด้านภาคเหนือเริ่มที่จะกลับมามีฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็น่าน รวมทั้งฝั่งนี้นะครับสุโขทัยพิษณุโลกนะครับ จังหวัดตาก แล้วก็กาญจนบุรี ปราจีนบุรีนะครับ นครนายกนะครับแล้วก็ทางด้านพัทยาสัตหีบระยองปลวกแดง หนองใหญ่ชุมแสงนะครับจันทบุรีขลุง แล้วก็โป่งน้ำร้อนสอยดาวนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ทางด้านเพชรบุรีชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานนะครับ ท่าแซะชุมพรสวีหลังสวน แล้วก็ทางด้านคุระบุรีตะกั่วป่านะครับสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารท่าสาราสิชนดอนสักนครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงนี้ ดูในส่วนของโมเดลนะครับ แล้วก็พอช่วง 14 นาฬิกานะครับ จะเห็นว่าการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ เชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับขุนยวมแม่เสรียง อมก๋อยนะครับแม่แจ่มเมืองเชียงใหม่เชียงดาวชัยปราการอำเภอปาย อำเภอพานอำเภอพะเยาอำเภอเชียงคำเมืองเชียงรายอำเภอปัว อำเภอสองนะครับ แพร่ลำปางวังชิ้นลำพูนนะครับจังหวัดตาก สุโขทัยสวรรคโลกอุตรดิตถ์บ้านสวนนครไทยพิษณุโลกพิจิตร เพชรบูรณ์หล่มสักนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็ทางด้านนี้ พระนครศรีอยุธยานะครับ สระบุรีนครนายกปราจีนบุรี มวกเหล็กสระแก้ววัฒนานครคลองหาดหนองว่า พนัสนิคมชลบุรีแหลมฉบังสัตหีบระยองปลวกแดงหนองใหญ่ชุมแสงแกรง จันทบุรีโป่งน้ำร้อนสอยดาว ขลุงนะครับตราด มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงบ่าย 2นะครับ 14 นาฬิกาภาคตะวันออกกับภาคกลางนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้เพชรบุรีนะครับบางสะพานชุมพร หลังสวนท่าชนะ คุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ นครศรีธรรมราชบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีทุ่งใหญ่ชะอวดตรังพัทลุง สงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานี มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ 14 นาฬิกา ภาพรวมการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าดูพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิด ฝนฟ้าคะนองนะครับ ดูจากตรงนี้ จะเป็นนี่นะครับแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนขุนยวมเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอแม่แจ่มอำเภอเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับอำเภอท่าสองยางอำเภอแม่สอดพบพระ อุ้มผาง จังหวัดตากนะครับสุโขทัยสวรรคโลกพิษณุโลกพิจิตร นครไทยอุตรดิตถ์บ้านสวนภูเรือหล่มสักเพชรบูรณ์ วังชิ้นแพร่นะครับอำเภอสองอำเภองาว อำเภอเมืองน่านอำเภอปัวนะครับ แล้วก็อำเภอเชียงคำอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพาน อำเภอเมืองพะเยาเชียงใหม่ลำปางนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น พระนครศรีอยุธยาสามโคกปากเกร็ดนนทบุรีปทุมธานีนะครับ สระบุรีลพบุรีนครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา พนมสารคามนะครับ หนองใหญ่ปลวกแดงชุมแสงระยองแกลง สอยดาวนะครับโป่งน้ำร้อนอำเภอขลุงอำเภอเมืองตราดอำเภอหนองว่าสระแก้ววัฒนานครพนมสารคาม เมืองปราจีนบุรีนะครับ ราชบุรี แล้วก็ ทางด้านนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารพนมพระแสงนะครับเขาพนมกระบี่พังงาท้ายเหมือง แล้วก็สิเกาตังย่านตาขาว พัทลุงชะอวด บางแก้วควนเนียงนะครับหาดใหญ่สงขลาสะเดา นาทวีสะบ้าย้อยแล้วก็มันดังสตาลือเสาะ สุไหงโกลกนะครับ จะนะ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ในช่วงประมาณ 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกาพอช่วง 15 นาฬิกา 16 นาฬิกานะครับ การกระจายตัวของฝนในช่วงหัวค่ำก็ยังเยอะนะครับ ตรงนี้จังหวัดเชียงรายภาคเหนือเกือบทั้งหมดนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ไล่มาตั้งแต่แม่เสรียงอมก๋อยขุนยวมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปาย อำเภอแม่แจ่มเมืองเชียงใหม่เชียงดาวชัยปราการ อมก๋อยนะครับท่าสองยางแม่สอดพบพระอุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกเมืองกาญจนบุรีรานสักบ้านไร่อุทัยธานี พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยสวรรคโลกเมืองอุตรดิตถ์ นครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์ บ้านสวนแพร่นะครับ2อำเภอภูเรือจังหวัดเลยมีโอกาสเกิดฝนนะเพชรบูรณ์ มีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ ทางด้านนี้จะเป็น สระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยา ลพบุรีนะครับโคกสำโรงอินบุรีวังม่วงมวกเหล็กปากช่อง นครนายกปราจีนบุรีสระแก้ววัฒนานครคลองหาด หนองว่าสอยดาวคลองตะเกาหนองใหญ่ปลวกแดงพนัสนิคมเมืองฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองระยองอำเภอแกลงอำเภอชุมแสง จันทบุรีโป่งน้ำร้อนตราดนะครับ สอยดาวคลองหาดวัฒนานคร แล้วก็สมุทรปราการกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรสงคราม ราชบุรีสวนผึ้งจอมบึงโพธารามเพชรบุรีปราณบุรีนะครับ ทับสแกบางสะพาน ท่าแซะเมืองชุมพรสวี หลังสวนท่าชนะคุระบุรีตะกัวป่า พนมเมืองสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารท่าศาลา นครศรีธรรมราช ฉวาง พระแสง เขาพนม กระบี่ อำเภอสีเกา ตรัง ย่านตาขาว พัทลุง บางแก้ว ควนเนียง หาดใหญ่ สงขลา สะเดานะครับ สะเดา นาทวี จะนะ สะบ้าย้อย ยะลา ลือเสาะ นราธิวาส สุไหงโกลก มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็พอมาดูช่วง หัวค่ำนะครับ 18 นาฬิกา ก็ยังคงเป็นโซนนี้นะครับ พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา พัทยา ระยอง จันทบุรี คลองหาด สระแก้ว ตาพระยา กาญจนบุรี สวนผึ้ง ราชบุรี เพชรบุรี หลังสวน ท่าชนะ สุราษฎร์ธานี คุระบุรี ตะกั่วป่า พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ชะอวด พัทลุง นครศรีธรรมราช หาดใหญ่ ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ภาพรวมการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับในช่วงหัวค่ำนี่คือข้อมูลอัปเดตเช้าวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นข้อมูลขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ